ใครเคยขับรถมาดึกๆ และอยากได้ที่นอนดีๆสักที่ไหมอาจจะดูเงียบๆนะ แต่ที่พักอยู่ข้างในนี้แหละ
เฮ้ย นี่ไง แก้มหอมโฮสเทลจอดดีกว่า
บอกว่าที่เนี่ยไม่มีเคาน์เตอร์ไม่มีพนักงานแต่เช็คอินได้ตลอดคืน แล้วมันทำยังไงล่ะ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเพียงทุกคนสแกนไลน์เพิ่มเพื่อนทักหาแอดมินและชำระเงิน แอดมินก็จะให้รหัสและกรอกรหัสตรงประตู บอกเลยว่าขั้นตอนไม่ยุ่งยากเหมาะกับคนมาดึกจริงๆ พอเดินเข้ามาก็มาเปลี่ยนรองเท้าตรงนี้ คือเขาใส่ใจรายละเอียดพวกนี้มากๆ พอขึ้นมาชั้น สอง เราก็มากดรหัสอีกครั้งเพื่อเอากุญแจห้องทาดา นี่คือห้องของเรานะทุกคน ห้องนี้เป็น deluxe twin นอนได้ สอง ท่านนะครับ การตกแต่งห้องคือสวยมากสไตล์โมเดิร์นมาพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแปรงยาสีฟันผ้าขนหนูมาครบ และที่สำคัญโรงแรมที่เนี่ยจะใช้ห้องน้ำแบบรวมนะทุกคนแยกชายหญิงชัดเจน แชมพูสบู่เหลวไดร์เป่าผมมาครบ ส่วนห้องนี้จะเป็น standard double room แชร์ห้องน้ำมีในส่วนทีวีและโต๊ะทำงานเพิ่มเข้ามา สไตล์โมเดิร์นเรียบง่ายเห็นแล้วจะเคลิ้มหลับเลย แล้วกลิ่นห้องคือหอมมากประทับใจจริงสะอาดทุกจุดมีระเบียงนั่งชิลด้านนอกอีกด้วย แค่นั้นยังไม่พอนะ ที่นี่ยังมีห้องส่วนกลางมีอาหารว่างกาแฟโอวัลตินมาม่าขนมปังตั้งให้ตอนเช้าอีก หรือจะมานั่งเล่นห้องนี้ได้เลย มีทีวีตู้เย็น สามารถมาสังสรรค์กับเพื่อนๆได้นะ และวิธีการเดินทางสามารถนั่งรถ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จากไอคอนสยามมาลงเจริญนคร สามสิบเอ็ด ได้เลย หรือจะเป็นสายปอหกจากไอคอนสยามมาลงตรงนี้ก็ได้นะ แล้วเดินเข้ามาอีกหน่อยจะเจอกับแก้มหอมโฮสเทลคือง่ายมาก ใครกำลังมองหาที่พักเงียบๆ สามารถเช็คอินเองได้ไม่มีพนักงานตอนกลางคืน แนะนำที่นี่เลยแก้มหอมโฮสเทลบอกเลยว่าการพักผ่อนของคุณจะอิ่มเอิบอย่างแน่นอน